สวยนะสวยนะ ตายซะไปละจ้า
An enemy has been defeated.
คือเราจะเล่นเหลี่ยมเขานะ ตายตายตายเออตาย เอาปะล่ะ ตายอุ้ยอุ้ย ตายตบตายฮอนตบตายอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ย นี่ สักที สักฝุ่นปะ สักฝุ่นปะล่ะสักฝุ่นปะล่ะเฮ้ยบุ้ยมี
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเย็นเดต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม ROV นะครับทุกคน อ่ะ ก็วันนี้ผมเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Wukong หรือลิงจักจักนั่นเองทุกคน อ้าวอ้าวเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอฮะตายนะอ้าวอ้อยไม่ถึงเฮ้ยไม่มี skill โอ้ยตายไปเนี่ยฮอนตายไปเนี่ย เอาปะล่ะ ตาย ผู้ตายแน่ผู้ตายแน่ผู้ตายแน่กลับแล้วจ้าขอเลยโอ้ยสวยดิ ไปอยู่ฮีโร่ไปอยู่ฮีโร่ไปอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เออนี่ช่วย SQ ให้ แจมๆเลยหนูเอาไปเลยให้ ลิงมัน offlane ผมหยิบมา offlane นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลิง offlane เจอกับ ลิง offlane เจอกับ ทาจินะครับฝั่งตรงนู้นนะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมแต่ผมจะออกเป็นคริ สามารถเหมือนเดิมครับทุกคนเป็นคริถุงมือคริเหมือนเดิมนะครับเพิ่มความแรงรอบแรก รู้มากรู้มากนาตยารู้มากเดี๋ยวเจอกันเจอก่อนเจอถุงมือพิฆาตก่อน อ่ะแล้วก็ฝั่งผมเป็นมูหลาดป่าฝั่งนู้นเป็นอ้อยนะครับแล้วก็ส่วนเลนกลางเป็นคิกซี่ เลนกลางเป็นคิกซี่ กับฝั่งนู้นเป็นนาตายานะครับ โอเครองเท้าตีไวเรามาทุกคน คือรองเท้าตีไวผมออกก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้า slow เอานะครับ แต่จริงๆ slow ก่อนก็ได้เพราะว่าเราเจอช้างนาโคตรจะหนืดเดี๋ยวเราจะขึ้นคีก่อนนี่ครบก่อนถุงมืออาถรรพ์ เพิ่มความแรงเฮ้ยทาจิเบล4แล้วไวจังอ่ะ
Has been defeated.
นายไวจังอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยถุงมืออะไรไม่ได้เลย เพื่อนโดดไปเนี่ยเพื่อนโดดอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยแหวนโอ้โห combo กันเหรอ โอ้โห โอเคเอาหลังป้อมเพื่อนก่อน ทาจิไม่ใช่ตาย ไม่รู้ว่าทาจิตียังผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ สวยนะสวยนะ ตายซะไปละจ้า แค่นี้รออย่างเดียวทุกคนเฮ้ย ไม่มี มังกรจริงดิ เอาคนเดียวก็ได้เอาคนเดียวก็ได้เอาคนเดียวได้ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไหวหรือเปล่าคิดเราขึ้นแล้วพยายามขึ้นอยู่ผม ไปแล้วจ้าคีเมื่อกี้ผมพยายามขึ้นอยู่โอ้ยอ้อยตามว่ะสุดว่ะสุดเหรออ้อย เขาตามผมสุดอะฝั่งหนูเขาเล่นดีอยู่นะทุกคน เอาจะเอา Dark Slayer แต่ว่าไม่ได้นะเพราะเขามากันไว้ก่อนนะครับฝั่งผมมีเอลสูนะไม่รู้คนเล่นเอลสูเยอะแยะกันทำไมรู้เจอกับวอลไฮฝั่งนู้น เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าป่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ โดนไป2ตัวแล้วนะครับมังกรกับ Dark Slayer
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทาจิสั่งสอน1 ทีแล้วเดินออกมา ตบไป1ที ulti 1ทีแล้วเดินออกมา ทำอะไรจ้าน้อง
An enemy has been defeated.
คือเราจะเล่นเหลี่ยมเขานะ ตาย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 คู่ด้วยตายคู่ด้วย
You have defeated
เวลาได้บูด้วยทุกคน เนี่ยเราควรเอา Dark ตอนแรกทุกคนเพื่อเนี่ยเอามังกรมากันตัวเล็กๆเนี่ยแล้วเพื่อเราสามารถไปเติมเลนได้นะครับ นี่เอ้ยแต่4 ทีที่ว่าจัดดิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ออกไปก่อนเลย 4 ทัน เพิ่มความ แรง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขโมยเรื่องเพื่อนเดี๋ยวป้อมหลังป้อมหลังป้อม ตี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 หมดแล้วจ้าไปแล้วจ้า อ๋อเลนล่างเขาบวกกันแล้วครับทุกคน
An ally has been defeated.
ฝั่งผมเป็นตัวโล่โลมฝั่งนู้นเป็นช้างนา ช้างนากับตัวโล่ เดี๋ยวนะผมก็ไปเคลียร์กลางก่อนโว้ยเคลียร์กลางก็ไม่ได้ทาจิก็อยู่ทาจิตัด wave เหรอ
An ally has been defeated.
เอาดิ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  ผมพยายามล่อเขาก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาจะเอาจริงดิโอ้ยเขาจริงว่ะ โอ้ยอ้อยน่าจะมาทันไม่ทันแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราให้เขาไปก่อน
Your tower
ป้อมเราเสียไปไม่เป็นไรเราคืนได้เอาคนคนจริงๆคนอย่างคนอ้าวอ้าวเนี่ย
Your tower has been destroyed.
คือเราปล่อยให้เขาอันตีไปเลยนะ แต่ผมพลาดเสียป้อมไปแล้วเด็กทุกคนเดี๋ยวนะตอนแรกจะเอากลางนึกว่าอ้อยมากัน ไม่มากันเหรออุ้ยอุ้ยดูดูทุกคนดู เขาแตกไม่ครบเขาก็ตายอยู่ดีเขาแตกไม่ครบอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แค่นี้ทุกคนผมรอแตกจากทาจิเล่นง่ายมากแล้วทาจิเพียงแค่เราดูฝั่งนู้นออกนะครับว่าเขาจะจ่าย skill อะไรกันมา ง่ายๆ trick ง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะเอาป้อมมาละ ได้อยู่แล้วป้อมหลังนี้ โอเค
Your team has destroyed a tower.
เพียงแค่ 4 ทีเอ้ยไม่ใช่สิ1 ทีต่อถุงมือ4อันนะครับนี่ แตกทาจิเลือดหายจากกันน้ำผมบอกเลย
Defeated.
ไหลครับผมทุกคน โอเคป้อมเลนบนเราได้แล้วแต่เลนล่างเรายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เน็ตอะไรครับนี่คิกซี่ เราก็จะออกเป็นถุง ขีเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้งานตบแวนกัน ตบแวนโชว์ทุกคนให้ดู อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเขาอยู่ล่างเนาะ เห็นแล้วจ้าเขาเห็นผมแล้วทุกคน เขาจะไล่ปะเขาจะไล่ปะผมต้องหนีผมต้องหนีฟอร์มว่าหนีเฮ้ยเขาจะเฮ้ยเขาไม่เอาเขารู้มากอะ เอาหรือเปล่าล่ะเพื่อนปิดแล้วนะ
เลน Dark ระวังด้วย
ตูดู ของเขาอย่าแย่งอย่าแย่งของเขาอย่าแย่ง อุ้ยแต่ผมเกือบตายนะ กลับก่อนกลับก่อน โอเค เฮ้ยแต่โหเลนบนลืมดูแต่เลนล่าง เล่นอยู่นะ เลนกลาง เอลสูกดเลนอยู่แต่ว่า ไม่ได้ป้อมทุกคน เฮ้อผมเก็บไป4แล้วอะ ผมว่าผมเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวนะผมขอคีเต็มตัวเลย แล้วก็จะไปบวกกับเพื่อนละ ไล่เวฟล่างก่อนเขาเอาดาวอ่ะ
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
เอาปะล่ะ
รวมตัว
ตายอุ้ยอุ้ย ตายตบตายฮอนตบตาย เก็บไป2ผมบอกเลย ตึงจัด ขี้แตกบอกเลยขี้แตกจนเหมือนขี้แตกอะทุกคน โอ้โหลิงเรามันตึงเกินต้านว่ะทุกคน
ยังไม่พร้อม
เฮ้ย เลดบ้างเลดบ้าง อันแน่กระแทกหน้าหนึ่งที
เคลียร์เลนก่อน
กระทบ ออยติ
An ally has been defeated.
ว่าแล้ว ชิบหายแล้ว
An enemy has been defeated.
ชิบหายฮอนแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่นะไม่นะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเกือบ นี่มูลาก่อน ว่าแต่ผมไม่ช่วยไม่ได้เดี๋ยวเลือโล อยากเอาอยู่นะ แต่ใจมันโลไงใจมันโลเลก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้วปะ ไปอยู่เพื่อนไปอยู่ใจเย็นๆ ตัวโลเฮ้ยตัวโลโคตรถึกเลยทุกคน ควรจะถึก สวยดิอย่าเลยล่างไล่ให้ละกัน เห็นเขาทำกลางได้ ดูดิโอ้โหโหได้ dark ตัวเดียวเอ้ยได้ dark ตัว เดียวเอง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมต้องไล่เล่นแล้ว โอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นหนุ่ม ไอ้หนุ่มใจเย็น เดี๋ยวผมจะออกเป็นมูลาแล้วก็จะออกเป็นโอมิอาร์ม
Team has destroyed.
ถ้าโอมิอาร์มก็จะช่วยได้ดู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 ดายานะดูนะดูดายาทุกคนดูดายาอุ้ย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 เอาปะล่ะ โอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยเสียดายเสียดาย จะตายนะเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
ออกมูลาอยู่ดิ เจาะ ผมมาเล่นยากอยู่นะ
Team has destroyed a tower.
รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ
Ultimate.
อยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ย นี่
Legendary.
สักที สักฝุ่นปะ ซักฝุ่นปะล่ะซักฝุ่นปะล่ะเฮ้ยบุ้ยมีบูเล่นกลับแล้วจ้า บูอยู่นี่บูนี่บูอยู่นี่เองขอละกันขอละกันขอละกันอย่า โอเคครับ ศึกมูลายอ๋อโอเคมูลายเราไม่ได้นะ ลิงมีบูเล่นผมบอกเลยสบายครับทุกคน เหมือนเขาจะมาล่างผมดูทรงแล้วใช่ ตบดีไหมเนี่ย ตายตายออนตายจริงอุ้ย ไม่น่าห้าวเลยว่ะใจมันห้าวอ่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่โอเคครับเรามาละ
Been defeated.
มูลาเรากำลังจัดได้เดี๋ยวออกเป็นโอมิอาร์มเพื่อความตีเอาจริงออกโอมิอาร์มก่อนมูลาก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่า ป้อมจะได้เป็นของเราบวกกับคีเพิ่มเข้าไปอีก ผมดูก่อนนี่นะเดี๋ยวดูคี 72% นี่ครับ เราต้องเอาตัวบางๆนะครับ ลิงเราต้องเอาตัวบางๆล้วงตัวบางๆไอ้สองตัวหลังเนี่ยนาตายากับอีแวนเนี่ยโดนผมแน่นอน สวยนะสวยนะ สวยนะสวยนะไอ้ชาจีหมดแล้ว หมดแล้วดินี่ ไอฮอนมันเอาเรื่องว่ะ ไม่ใช่เรามีโตโร่ยืนอยู่ไอ้พวกเนี้ยดูโหขี้โคตรแรง โตโร่มันยกให้เรานะครับเมื่อกี้ผมก็เลยแบบสามารถตบเขาได้นะ ขี่ไม่มาว่ะเฮ้ยต้องไล่เลนมาเนี่ยมาละ
เคลียร์เลนก่อน
เพื่อนจบได้ไหมจบไม่น่าได้นะครับเพราะว่า คือดาบแดงก็ได้นะแต่เราจะออกเป็นโอมิอาร์มเพิ่มความแรงกี้ไปหน่อยที อ้อยทำไรครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยช้างมันเอาว่ะ รอจังหวะก่อนรอจังหวะเพื่อนก่อน เอ้ยเขาจะบวกอีกเหรอวะ ตบดิ สวยดิ ได้หมดนะ ได้หมดนะ ไปหลังก่อนย่อยก่อนอ้อยก่อนอ้อยต้องเป็นของเรามา triple kill ขอได้ปะ ได้ใครได้ใครได้ปะ เฮ้ยผมได้ปะ ไม่ได้เหรอจริงดิ ไม่ได้จริงเหรออะไรวะ โอ้เสียดายจบเลยกันจบเลยกัน จบเลยละกันละกันจบเลยละกันอะไรวะโอ้โหเมื่อกี้ทีเดียว triple kill quad kill นะ พลาดอ่ะ ที่เอลสูมันเอาช่วยผมไปแล้วไง ให้เขาละกันนะ ก็ลิงออกเริ่มแรก4ชิ้นเหมือนเดิมครับถุงมือ4หรือ3ก็ได้นะแล้วก็ขึ้นเป็นคลิเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วย ตัวคลิอีกหนึ่งอันนะครับเมื่อกี้ที่คุณอย่างที่คนเห็นก็คือตัวบางๆนี่คือหายแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยไลฮอนมัน MVP ไงทุกคน โอ้ยวานอนฮอนมันตึงว่ะ ตึงไปพี่ชาย ลิงฮอนมันตึงว่ะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.